ว้าวว้าวว้าวทุกคนมากินด้วยกันไหมพอดีเพิ่งสั่งหม้ออ่าอเนกประสงค์มาจากช้อปปิ้งของ TikTok อ่ะอืมใช้ได้เลยราคาไม่แพงเลยร้อยกว่าบาทเองนะดูมาดูจากไซส์ก็คือสองลิตรนะใหญ่เกินคาดโอ้โหดูแค่ฝามันก็ใหญ่เลยนะสามารถสามารถทำทอดก็ได้หรือว่าจะ อุ่นอุ่นก็ได้แล้วก็แบบอะไรอะตุ๋นอะไรก็ได้หมดเลยอะแต่ว่าไม่มีซึ้งนะครับคือแค่นี้ไม่มีซึ้งนะแต่ว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วสิ่งที่ชอบก็คือมันเคลือบเทฟลอนด้วยทำความสะอาดง่ายร้อนเร็วมากความร้อนจะมีสองระดับนะเพื่อนๆคือสามารถแบบร้อนแบบเร็วกับหรือ warm ก็ได้ warm ก็คือแบบมันทำให้อุ่นเวลาเรากินของร้อนๆเนาะฟินสุดๆไปเลยวันนี้ทำซุกี้สไตล์ผมนะครับผมชอบสไตล์นี้เนาะร้อนๆเนี่ยปรับระดับเรียบร้อยแล้วให้ warm นะแล้วก็ใส่สิ่งที่ชอบลงไปอะไรชอบก็ใส่ใส่ลงไปมีอะไรก็ใส่ใส่ไปตามด้วยไข่นะครับได้ผักแล้วก็ได้วิตามิน A ถึง Z เลยทีเดียวสนใจก็คลิกลิงก์ข้างใต้นี้ได้เลยครับช้อปปิ้งนะครับ สนใจก็คลิกใต้ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสามารถสั่งซื้อสินค้าได้สบายนะครับมีรับประกันด้วยนะมีรับประกันสินค้าด้วยไม่ต้องห่วงเลยเพราะฉะนั้นสบายใจได้เลย TikTok Shopping เราไปกินกันเลยว้าวหอมกลุ่นดูไซส์ใหญ่มากเลย อร่อยฟินแบบจุกๆจัดเลย